บ่มา
น้องสะใภ้ดิ
บ่มาคนมาอวยลงไหลอะไรเลย
ทำไมอ่ะ ทำไมล่ะ สวยเหรอไม่เห็นสวยตรงไหนเลย พี่แอนรู้สึกเบื่อ เบื่อตัวเอง
เบื่อเขาเหรอ
เบื่อเขา
ทำไม
ไม่ก็มันเห็นทุกวันนะมันก็จะรู้สึกเฉยๆเดี๋ยวจะไปทำเล็บที่เซ็นทรัล
เขาก็จะพาเด็กไปไหว้พระแล้วนะ เจอกัน จะกลับดึกๆเพราะเขาจะมาจัดโต๊ะเก้าอี้ที่นี่
อ้าวพี่โอ
โปรตีนข้างบนคืออะไร
โปรตีนนี่เหรออันนี้เป็นพาร์เมซานชีส
ไม่ร้านเนี่ยมีโปรตีนไหมโปรตีนอะไร
โปรตีนมีพาร์มาแฮม
เอามาแฮมแล้วนี่คือ
มีครับยังไม่เสร็จครับผม เดี๋ยวเขาก็มาน่าจะ มันไม่ทันเพราะเขามันเป็นสั่งทำอ่ะแม่มันเป็นกันศาสตร์ข้างนอกครับทำข้างนอก
ไอ้เอาพระตั้งใจครับ
ตั้งข้างเรื่องแบบแต่องค์เล็กๆ ปะ มหาสารคามครับโรงแรม The Boss Green Hotel ค้นหาใน Google ได้ครับ
อะไรนะ อยู่เนี่ยเหรอ เอาเอาอะไรวะไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีคำว่าวะลูก
อะไรคะ เอาจุบมันดิจุบ
โอ
จุบห้น้าอ๋อ
ยจุบจุบจุบหน้าหน่อย
มีพาไปจากกัน
อุ้ยพลอยไม่ต้องไปพลอยกลับขอนแก่นกับแม่นะคะ
ไปไป กลับขอนแก่นลูกไป
มาพลอยกลับกับแม่
พรุ่งนี้ค่อยเจอกันโอเคนะคะ
น้องเพชรกลับขอนแก่น
ไปขอนแก่นกับแม่นะบ๊ายบาย
ตก ใครตกเก้าอี้ น้องเพชรเหรอตกเก้าอี้เลย อ่ะ
เออนี่ไงมามีเขาคือว่ามามีไม่ไปกับน้องเพชรเลยเอิญแม่ เอิญแม่ว่ามามีสิ ลูกเก๊กบ่เจ้า แม่ มามีไม่ไปกับน้องเพชรเลยเอิญแม่ว่ามามีอยู่
พ่อไปไหน
พ่อไปไหนเดี๋ยวพ่อมาไงพ่อไป
พ่อมา
พ่อไปรำแป๊บนึงพ่อไปรำแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อก็มา โอเคไหมคะ
แม่ไปไหน
แม่แม่แม่เดี๋ยวแม่มาไปเอาของแป๊บนึงเดี๋ยวของ
ทั้งหลังเลย ร้านอาหารจะอยู่หลังโรงแรมนะไม่ได้อยู่ในตัวโรงแรมนะแต่ว่าลูกค้าที่มาพักโรงแรมก็กินอาหารเช้ากันที่ร้านอาหารนี้เลยนะครับ ใครที่อยู่ข้างนอกสามารถเข้ามาได้ไม่จำเป็นว่าต้องมาพักแล้วถึงจะ กล้าเข้ามากินเพราะมันเป็นคนละโซนนะครับคนละคนละโซนเลยคนละบรรยากาศเลยนะครับผม ขายอาหารไทยอิตาเลียนนะ ก็เน้นอาหารไทยเป็นหลักครับราคาก็ จะได้ภาพที่ บอกว่าชีวิตดีๆของ ทุกๆคน เสียงลูกเสียงคืออย่าง ได้ยินไหมได้ยินไหมครับเสียงหายอ๋อได้ยินไหม ครับผมได้ยินไหมจ๊ะ ได้ยินไหมครับ นั่นแหละใครที่มาร้านอาหารนะครับก็มาที่โรงแรมเดอะบอสกรีนโฮเทลเลยเข้าไปข้างหลังนะฮะจะมีถนนแล้วก็มีป้ายบอกเข้าไปแล้วก็จะเจอ นะครับและทีนี้ อาหารราคาบ้านๆแต่ทุกๆจาน จะทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตเราก็มี moment ดีๆเหมือนกันนะฮะมี moment หรูหราขึ้นกัน บรรยากาศดีครับ ถ่ายรูปมุมไหนก็สวยนั่งข้างในก็สวยข้างๆก็สวยข้างนอกก็สวยข้างหลังก็สวย นะครับเป็นถ่ายรูปในห้องประชุมได้นะครับ และใครที่ยังไม่ซื้อบัตรกลุ่มปิดวันเกิดแอน นะครับบัตรกลุ่มปิดวันเกิดแอนสองร้อยสิบเก้าบาทนะฮะ จริงๆแล้วก็คือเป็นงาน fan meet แล้วก็ birthday แอนอรดีด้วยนะครับบัตรหน้างาน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ อันนี้คือเต็มแล้วไม่ได้รับ walk in นะครับใครไม่ได้จองบัตรนี้ก็คือ มาได้แต่จะไม่มีที่นั่งเพราะว่าที่นั่งมันเต็มแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครอยู่ไกลนะครับแล้วพลาดที่จองบัตรไม่ได้ก็ สามารถร่วมจอยผ่านทางออน